ชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองตรวจเร็วๆรู้ผลเร็วๆที่เรียกว่า
เอ ที เค Antigen Test Kit อยากจะได้รอรอรอกันอยู่ค่ะ อืม
สปสช.เอาเงินของสังคมพันล้าน เตรียมที่จะจัดซื้อ เอ ที เค แจกประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
แปดจุดห้า ล้านชุด
ใช่ค่ะ
ในเมื่อซื้อเองไม่ได้ก็โยนไปที่องค์การเภสัชกรรมให้จัดซื้อแทน
ค่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยสปสช.ก็ส่งโจทย์ไป อยากจะซื้อจากเจ้าที่ได้รับการรับรองโดยองค์การอนามัยโลก
ดับเบิลยู เอช โอ
ราคาพอสมควรก็แล้วกันไม่ต้องต่ำสุดก็ได้ให้เป็นราคาที่รับได้มีเหตุมีผลก็ก็ก็โอเค
อืม เขาก็มีตัวเลขราคาด้วยนะ
เจ้าของเงินเขาบอกกับองค์การเภสัชกรรมอย่างนั้นแต่คราวนี้เมื่อพลิกไปดูรายชื่อยี่ห้อที่ได้รับการรับรองโดยองค์การอนามัยโลกและเข้ามา
และอย. ไทย
ขึ้นทะเบียนกับอย.ไทยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วดูไปดูมา
ผ่านอย.ไทยด้วยอืม
ก็น่าจะมีแค่สองยี่ห้อนะ
มีสองเจ้าสองยี่ห้อค่ะ
มีสองยี่ห้อนำเข้าโดยสองบริษัท
ค่ะ อืม
ก็รอยืนยันขั้นสุดท้ายก็แล้วกัน
ค่ะ
อ่ะยี่ห้อที่หนึ่งก็คือ Standard Q
ใช่ค่ะ เป็น
Standard Q เนี่ย
อืม
มาจากโรงงานในเกาหลีใต้
ใช่ค่ะ ผู้ผลิตคือ เอส ดี Biosensor Incorporated นะคะ ประเทศเกาหลีใต้ ผู้นำเข้าบริษัท เอ็ม พี Group ประเทศไทยจำกัดค่ะอืม
อีกหนึ่งยี่ห้อที่ว่ากันว่ารอยืนยันว่าองค์การอนามัยโลกก็รับรองแล้วเช่นกันก็คือ แพนไบโอโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะ ผู้ผลิตก็คือ Abbott นะคะ จากเกาหลีนะคะ ผู้นำเข้าก็คือบริษัท ดี ซี เอส Orica ประเทศไทยจำกัดค่ะอืม
โอเค โอเคนี่ก็ว่ากันไปแต่คราวนี้แต่คราวนี้เมื่อระบุมาอย่างนี้กำหนดสเปคมาอย่างนี้
ค่ะ หมายถึงสปสช
เท่ากับ เท่ากับจะต้องซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจง
ค่ะ
เจาะจงไปที่ยี่ห้อที่องค์การอนามัยโลกเขารับรองแล้วเท่านั้น
ผ่านดับเบิลยูเอชโอ ถ้ามีสองเจ้าก็ต้องไปแข่งกันสองเจ้านี้
อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
อืมถ้าตามหลักนะเขาเสนอสเปคมาแบบนี้
นี่ก็คือ
อืม
โจทย์จากสปสช.ส่งไปที่องค์การเภสัชกรรม
ที่จะจัดซื้อให้
ปรากฏว่าก่อนการประมูลก่อนการปฏิบัติการเสนอราคาเพื่อแข่งกันนะครับน่าจะเป็นวันที่สี่สิงหาคม
ค่ะ
คุณอนุทินก็ได้ให้นโยบายกับหน่วยงานในสังกัดนะ
อืม
หมายความว่าให้นโยบายทั้งสปสช.และให้นโยบายทั้งองค์การเภสัชกรรม
องค์การเภสัชกรรม
ข้อมูลตรงนี้ไม่ได้ปิดลับอะไรรู้กันทั้งประเทศแล้วล่ะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปลำดับข้อมูลกันสักนิดสิครับว่าวันที่สี่สิงหาคุณอนุทินให้นโยบายเรื่องการจัดซื้อ เอ ที เค
อย่างไร
อย่างไรเชิญฮะ
เชิญค่ะ
เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง เอ ที เค ฝากเป็นนโยบายหน่อยก็ดีนะครับ ระวังนะครับ เอ ที เค ไม่ใช่วัคซีน แล้วอย.ขึ้นทะเบียนตั้งสามสิบแบรนด์แล้วนะครับ ซื้อเฉพาะเจาะจงไม่ได้นะครับ ต้องต้องตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะ วุ่นวายไงก็แล้วแต่ก็ต้องก็ต้องก็ต้องใช้วิธีเทนเดอร์นะครับวิธีการประมูล ไม่งั้นมันจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะเลยนะครับตรงตรงไหนที่ที่มีทางเลือกมาก แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนโดยอย.แล้วเราก็ต้องทำตาม ระเบียบทั่วไปนะครับฝากแจ้งไปยังสปสช.ด้วยนะครับ ไม่ทราบท่านจะเด็ดอยู่ด้วยหรือเปล่า
อยู่ครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับครับนะครับ
ตอนนี้ก็ประสานกับองค์การเภสัชให้ดำเนินการ bidding ครับท่านครับ
ครับถูกต้องครับเรา
ครับครับผมครับ
เราเราทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามตามกฎหมายตามระเบียบก็จะ
เอาละครับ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 
จะมีความปลอดภัยนะครับ
บทบาทของเราเพียงแค่นำเสนอข้อมูลข่าวตามลำดับเวลา
ค่ะ
จะถูกจะผิดไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
สิ่งที่คุณอนุทินสั่งการในที่ประชุมระดับบริหารของกระทรวงสาธารณสุข อาจจะมีเหตุผลนะ
อืม
เฉพาะเจาะจงได้อย่างไรมันต้องเปิดประมูลเป็นการทั่วไป
เออเปิดกว้างอ่ะแล้วแต่
ก็แล้วแต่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 
อืม
จากวันที่สี่ขยับมาวันที่สิบในที่สุด เมื่อโจทย์จากรัฐมนตรีมาชัดเจนอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ องค์การเภสัชก็ต้องเดินตาม
สปสช ก็ถอยแล้วล่ะ
อืม
เลขาธิการสปสชก็ถอยแล้วล่ะ ยกเลิกสเปค ยกเลิกความต้องการของตัวเองเรื่องที่จะต้องมีองค์การอนามัยโลกรับรองก่อน
อืม
ก็แล้วแต่
ก็เป็นเรื่องขององค์การเภสัชกรรมไปดำเนินการ
องค์การเภสัชกรรมก็ตัดสินใจ เปิดประมูลเป็นการทั่วไป
ค่ะ
และมันก็ตามคาดนะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเปิดประมูลเป็นการทั่วไปเสร็จยี่ห้อจีน
ค่ะ
และมันก็เสร็จยี่ห้อจีนจริงๆ
ใช่ค่ะ เชิญมาเลยใครที่ผ่านของอย.ก็มาเสนอราคาเนี่ย ในสุดท้ายก็ได้บริษัทนี้
มันก็แง่อยู่แล้วลองขึ้นกระดานเลยนะฮะเอาเอา
ค่ะ สิบหก บริษัท
เอากระดานสิบหกบริษัทขึ้นนะฮะปรากฏว่ามีมาผ่าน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 สเปคแล้วก็สามารถเสนอราคาแข่งกันทั้งหมดสิบหกบริษัท
ใช่ ใช่ค่ะที่รับเงื่อนไขได้
ไปดูบริษัทที่สิบเอ็ดนะ
ออสแลนด์
ไปดูบริษัทที่สิบเอ็ด
ออสแลนด์
ออสแลนด์ออสแลนด์แคปิตอลบริษัทของรัสเซีย เอากันตรงๆไม่ต้องกักไม่ต้องบังออสแลนด์ของบริษัทรัสเซียเข้ามาทำหากินในประเทศไทยทำหากินอะไรก็ไม่ทราบสามปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยแต่อยู่ๆก็ปรากฏตัวเข้าไปประมูลขาย
ค่ะ เออ ถ้า อืม
เอ ที เค และ เอ ที เค ที่หยิบฉวยไปประมูลขายคือ
นี่เลยเลอผูจากปักกิ่ง
เลอปู ออกเสียงเลอปูหรือเลอผูแล้วแต่จะออกเสียง
หรือเลอผู เออ ใช่ค่ะ
จากโรงงานจีนใน
ปักกิ่ง
ปักกิ่ง
อืม
ดั้มราคาต่ำสุด รวมภาษีเหลือชุดละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่ที่เห็น หกสิบห้า เนี่ยคือยังไม่ได้รวมภาษีนะ แต่พอรวมแล้ว including ทุกอย่างอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท แต่ว่าเป็นราคาต่ำสุดของการเสนอค่ะ
ในบัดดล
อืม
ชมรมแพทย์ชนบท ซึ่งก็เข้าไปช่วยงานซ้อนงานอยู่ในสปสช.ก็เอามาโวยเลย
ใช่
เอามาโวยทันที
ค่ะ
ทุกคนก็รู้ถ้าใช้ราคาเป็นเกณฑ์เสร็จยี่ห้อจีน แต่สินค้าทางการแพทย์เกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราต้องการอะไรที่เรามั่นใจขอยี่ห้อที่องค์การอนามัยโลกเขารับรองแล้วไม่ได้หรือ
หรือราคาอาจจะแพงขึ้นมาหน่อย
มันก็เกิดการปะทะกันแหละมันก็เกิดการปะทะกันเลย แล้วก็ไม่ต้องอ้อมค้อมนะ ก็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  ยี่ห้อที่ทางแพทย์ชนบทเขาเสนอให้สปสชซื้อมันก็น่าจะเป็น ยี่ห้อ Standard Q
ใช่
นำเข้าโดย
เอ พี เอ็ม Group
เอ็ม พี Group ประเทศไทย
เออ เอ็มพี Group อืม
เอ็ม พี Group ประเทศไทยเอาว่ากันถูกหรือผิดเราไม่แตะนะถูกหรือผิดเราไม่แตะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ทีนี้สังคมก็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  เกิดความสนใจก็ชะเง้อคอเข้ามามองเรื่องนี้กันเป็นแถวเลยเยอะไปหมดเลย
อืม
เกิดการขุดคุยข้อมูลกันสนั่นหวั่นไหวขยับมาอีกทีก็คือ วันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
อังคารที่สิบเจ็ดสิงหาคมวันนั้นประชุมครม.
อ่า มีประชุมคณะรัฐมนตรี
อยู่ๆอยู่ๆคนแหล่งข่าว ที่แสนจะน่ารักเหลือเกิน
อืม
คุณแหล่งข่าวก็เอาเอกสารจากครม.เอาเอกสารจากทำเนียบชุดหนึ่งมาแจกผู้สื่อข่าว
ค่ะ
มาแจกสังคมรู้กันทั้งประเทศเช่นกัน
อืม อืม
เอกสาร ชุดนั้นอ้างว่าอ้างว่าผมใช้คำว่าอ้างว่าดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ้างว่าเป็นข้อสั่งการนายกรัฐมนตรี
เป็นข้อสั่งการ อืม ข้อสั่งการนายกรัฐมนตรี
และดูโฟกัสไปที่ข้อที่หกเลย
ค่ะ ข้อที่หกเลย ฟังกันให้ชัดๆนะคะ ในเอกสารนะคะ
ข้อที่หก
ที่ถูกหลุดออกมาบอกว่า
ย่อเรื่องเลยดีกว่าย่อเรื่องนะย่อเรื่องข้อที่หก
เออ อืม
นายกสั่งการว่าให้จัดซื้อ ATK จากยี่ห้อที่ได้รับการรับรองแล้ว
ค่ะ
จากองค์การอนามัยโลก
ค่ะ
เอ้า ก็ในเมื่อเลอปูเลอภูไม่ได้รับการรับรองจากอนามัยโลกแต่เสนอราคาต่ำสุด
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
และอยู่ๆหลังประมูล
มีข้อสั่งการ
สิบเจ็ดอ้างว่ามีข้อสั่งการนายกให้ซื้อยี่ห้อที่ผ่านการรับรองโดยอนามัยโลกแล้วเท่านั้น
ก็ไม่ใช่ยี่ห้อที่ชนะประมูลสิ
อ้าว
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ในบัดดลนะแต่แต่แต่ ครั้งแรกชมรมแพทย์ชนบทก็ก็ก็ออกมาเนียนเลยก็ยกธงเชียร์
อืม
นายกทำถูกต้อง
ใช่
นายกต้องเด็ดขาด
ใช่ค่ะ แล้วพยายามเอาเอกสารนี้กดดันที่องค์การเภสัชกรรมเนี่ยให้ดูข้อสั่งการตรงนี้จะได้ดำเนินการตามข้อสั่งการนายก
ที่นี้ ประมาณนั้น
อืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้มันก็แปลก ไอ้ข้อสั่งการนายกเรื่องนี้ ปรากฏว่าไม่มีใครยอมขยายความเลย
เออ เราพยายามหาคนยืนยันนะ ว่าข้อสั่งการนายกนั่งกันในครม.
รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการสาธารณสุข
เยอะแยะ
ปฏิเสธในการที่จะออกมาอธิบายกับสังคมเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างแรกจริงหรือเปล่า
เออ
อย่างที่สองทำไมจึงสั่งดังนั้นอย่างที่สามเขาเปิดประมูลกันไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสั่งการดังนั้นโอเคโอเค
ใช่ค่ะมันมีหลายประเด็นที่ตามมานะอืม
รัฐมนตรีสาธารณสุขไม่ออกมาชี้แจงผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขก็เงียบสปสชก็ปฏิเสธในการที่จะออกมาอธิบายกับสังคม องค์การเภสัชกรรมก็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 เด้งเชือกหนีทุกคนเด้งเชือกหนีหมดเลย
อืม
เอ๊ะแล้วมันยังไงครั้นไปถามโฆษกรัฐบาลคุณอนุชาบุรพชัยศรีคุณอนุชาก็บอกว่าขอตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวก่อนเอ๊ะ
ก็บอกว่าขอตรวจสอบก่อน เออ
จากวันอังคารลากมาถึงวันนี้วันศุกร์ก็ยังตรวจสอบกันไม่เสร็จเมื่อคืนทีมข่าวก็ถามทีมงานของเราก็ถาม
ตรวจสอบเจออะไรหรือยัง อืม ยังตรวจสอบอยู่
คุณอนุชาก็บอกว่าหน่วยเจ้าที่ยัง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 อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ตรวจสอบข้อมูล
ข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็งงๆ
เออเพราะถ้าเป็นมติมีข้อสั่งการจริงเหมือนกับทุกครั้งนะหรือมีอะไรยังไงมันก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหาที่มันสามารถยืนยันได้เออ
มันมองได้หลายอย่างนะ เมื่อวานนักข่าวมีโอกาสได้เจอกับนายกลุงตู่
ค่ะ
ตอนท้ายเลยตอนท้ายเลย
ถามอืมได้ถาม
นักข่าวก็ยิงคำถามก็ยิงคำถามเรื่อง เอ ที เคเรื่องข้อสั่งการของนายก
ได้ถาม อืม
ไปดูนายกสิครับตอบหรือไม่ตอบอย่างไรเชิญครับ
เชิญค่ะ
เพียงแต่ขอให้ความร่วมมือจากประชาชนนั่นแหละนะก็คือในเรื่องของ ดี เอ็ม เอส ซี ที หน้ากากระยะห่างล้างมือที่ว่าแล้วก็อย่าไปทำอะไรกิจกรรมที่เขาไม่ให้ทำนะมันเป็นภาระที่เจ้าที่ต้องมาเสียแรงเสียเวลาแล้วก็จะมีโอกาสติดเชื้อไปที่อื่นกันอีกต้องร่วมมือกันตรงนี้นะฝากไว้ด้วยแล้วกันโอเคนะสวัสดีเรื่องอื่นไม่ต้องตอบอะนะตอบก็เป็นเรื่อง
ได้ยินคำตอบไหมนักข่าวได้ถาม
สังเกตไหมครับนายกนกรู้รู้ว่านักข่าวจะขอความยืนยันเรื่องข้อสั่งการนายก
ค่ะ เอ ที
กรณี เอ ที เค
เออ
นักข่าวดักเรียกว่าดักไว้เลยบอกว่าไม่คำถามอื่นไม่ต้องถามเพราะว่าจะไม่ตอบ
อืม ค่ะ
แล้วก็เดินออกจากโพเดียมนักข่าวตะโกนถามไล่หลัง
ใช่
เอทีเค
ทาโกถามได้หลัง
ว่าอย่างไรมีข้อสั่งการดังนั้นจริงหรือไม่
อืม อืม
นายกไม่ตอบนายกก็เดินไปเลย
ไม่ตอบแต่มีนักข่าวในนั้นรายงานข่าวว่าเหมือนบอกให้ไปให้ไปฟังจากสาธารณสุขแทนอืม
สับสนอลหม่านเหลือเกิน
อืมแล้วต้องฟังใครเนี่ยอืม
มันกลายเป็นสงคราม เอ ที เค กันขึ้นมาแล้ว
อืม
สุดท้ายเหยื่อสงคราม เอ ที เค จะเป็นประชาชนนะประชาชนก็รอกันอยู่นะ
รอใช้อยู่นะ
เราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่คุณหมอเกรียงศักดิ์วัชรนุกูลเกียรตินะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะแล้วก็เป็นประธานคณะทำงานกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขในระบบหลักประกันสุขภาพสปสชค่ะ
เราจะสนทนากับคุณหมอเกรียงศักดิ์ในสองสถานะด้วยกันสถานะที่หนึ่งก็คือก็เข้าไปช่วยงานอยู่ในสปสช
อืม สปสช
เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหา เอ ที เค โดยเฉพาะ
และอีกหมวกหนึ่ง
อย่างที่สองตัวแทนจากชมรมแพทย์ชนบท
อ่ะไปกันที่คุณหมอเกรียงเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอเกรียงศักดิ์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคุณหมอขอสอบทานจุดยืนของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง
อืม
เริ่มจากตัวละครตัวแรกเลยก็คือสปสชเจ้าของโครงการเจ้าของเงินเนี่ยนะครับท่าทีของสปสชณวันนี้เป็นอย่างไรครับเอาอย่างไรครับเอาท่าทีของหน่วยงานสปสชก่อน
ค่ะจะยังไงต่อกับเรื่องนี้คะ
ผมยังงงๆอยู่คุณทำไมคุณดนัยมาถามผมเรื่องหน้าที่สปสช
เพราะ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 คุณหมอทำงานอยู่ในสปสชด้วยคุณหมอเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหาเรื่องของ
เพราะว่าผมก็เป็นแค่คณะทำงานนะฮะ อ๋อไม่นะฮะ
การกำหนดอืม
เอทีเคด้วย
เพราะผมก็แค่เวลามีประชุมก็ประชุมซูมกันนะฮะช่วงนี้ไม่ได้นั่นเลยไม่ได้เข้าไปในสำนักงานไม่มีที่นั่งทำงานนะฮะต้องเรียนให้ทราบ
ค่ะ
อ๋อครับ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 เข้าใจเข้าใจ
ก่อนว่าเป็นเหมือนคณะทำงานเฉพาะกิจนะฮะโอเคนะครับ
อ๋อ
อ๋อเฉพาะกิจ
เข้าไป
ส่วนกรณี
อืม
ช่วยงานเฉพาะกิจ
ต่อเรื่องนี้เนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่ครับก็เข้าไปช่วยงานเฉพาะกิจเป็นเรื่องๆเท่านั้นนะฮะมีคำสั่ง
โอเคถ้าถ้าฉะนั้นผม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 ถามเฉพาะเจาะจงดีกว่าผมเชื่อเหลือเกินนะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีการสอบทานระหว่างกันภายในสปสชและระหว่างผู้ที่เข้าไปช่วยงานสปสชกับสปสช มีการสอบทานกันแล้วสปชเขาว่าอย่างไรครับ
ครับก็คือ ก็คือเมื่อวานที่มีการประชุมนะฮะจริงๆก็มีการประชุมอนุกรรมการกองทุนนะครับ
ค่ะ
ก็มีแค่ว่าท่านเลขาก็มาแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบสถานการณ์
ค่ะ
แล้วก็พูดตรงๆมันก็เพิ่งอัปเดตเสร็จเมื่อ เมื่อวันก่อนนี้ใช่ไหมวันที่สิบเจ็ด
ครับ
สิบเจ็ดก็คือวันวันเอ๊ะหลังวันอังคารสิวันนี้วันศุกร์เนี่ยใช่ไหมฮะ
อังคาร ใช่วันนี้วันศุกร์ค่ะ
วันพุธสิ
อืม
วันพุธสิฮะที่เริ่มวันพุธสิที่เริ่มมารู้กันถูกไหมฮะ
เอาวันพุธวันพุธ ข่าวกระจายออกมาเมื่อวันพุธ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า ท่านก็ได้เรียนนำสถานนำเรียนสถานการณ์ที่ที่พูดถึงตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็มีการถกกันเฉยๆถกกันเฉยๆว่าบทบาทหน้าที่ของสปสชเนี่ยมีแค่ไหนนะครับ
อืม
ก็บางอันก็ยังเป็นเรื่องที่ท่านเลขาบอกก็ต้องไปตกลงไปคุยกันอยู่ก่อนแม้กระทั่งคุยกันถึงแค่ว่ามีบางท่านก็เสนอถามนะฮะเช่นว่าเออถ้าสมมุติว่า เออไม่ตรงกับสเปคที่เราเสนอไปอันนี้อันนี้อันนี้สมมติว่าองค์การเภสัชกรรมไปจัดซื้อแล้วเนี่ยนะครับสปสชมีหน้าที่ที่จะไม่ตรวจรับไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ทราบบทบาทที่ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่า
อืม โอเค ครับ
เรียนตามตรงก็คือว่า
ครับ ครับ
มันเพิ่งมาเปลี่ยนตอนมันยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะต้องเรียนอย่างนี้นะ
โอเค ครับ
ครับเพราะว่าตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาเพราะจริงๆสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสปสชซื้อโดยตรงนะต้องเรียนคุณดนัยก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
จริงๆสมัยก่อนก็คือจากสปชเนี่ยคุยกับองค์การได้เลย
ครับ
ในการจัดซื้อแต่ว่าเพียงแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จากองค์จากสปชต้องแจ้งเรื่องไปที่ราชวิถีราชวิถีก็ไปบอกกับองค์การว่าให้จัดซื้อ
โอเค
ก็คือราชวิถีทำหน้าที่แทนสปสช
ครับ ครับ ครับครับครับและไอ้ที่ผ่านมาก็มักจะไม่มีปัญหาอะไรความสัมพันธ์
ครับ
จุดเกาะเกี่ยวระหว่างสปสชกับคนที่ซื้อแทนก็คือองค์การเภสัชกรรมนะก็มักจะจบลงด้วยดีก็คือคนจัดซื้อองค์การเภสัชกรรมเขาก็มักจะว่าตามทางสปสชก็มีครั้งนี้นี่แหละที่หักกันตรงๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ที่ผ่านมาจริงๆเท่าที่ทราบก็ไม่เคยมีปัญหาสักทีนะครับก็เรายังคุย
ไม่เคยมีปัญหาโอเคเข้าใจละเข้าใจเข้าใจ
เรา เราเราคุยกันแม้กระทั่งตั้งแต่ตอนก่อนจะตกลงราคาเรื่องพวกนี้นะครับว่าถ้าสมมติว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จัดซื้อโดยตรงตอนคณะกรรมการต่อรองราคาพูดตรงๆนะครับ
ห้า
ค่ะ
เราก็คุยกันว่าเอ๊ะไม่งั้นก็เหมือนต่อทิ้งต่อขว้างวันหลังใครก็จะมาคุยกับเราอะ
ห้า
ใช่ไหมครับว่าว่าไปหลังมาเสร็จแล้วก็ต้องสอบองค์การก็ต้องไปต่ออีกทีหนึ่งใช่ไหมครับงั้นเราต่อไปมันก็เสียเวลาเปล่าๆหรือเปล่า
ห้า ห้า ห้าห้า ห้าห้าห้า
มาคุยแต่ว่าตอนหลังก็เออต่อไปก็ยังดีกว่าไม่ต่อเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับสมัยก่อนนี่เวลานี้ไม่ต่อเลยก็บางทีไปที่
โอเค
<laughs> ไปที่องค์การเลยก็ปรากฏว่าไม่เคยมีการต่อต่อมาเลยเราก็เลยมาต่อของเราไปก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ
โอเค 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 โอเคโอเค
นั่นนั่นก็เป็นที่มาที่ไปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสปสชเองก็กำหนดบทบาทหน้าที่กรรมการชุดนี้เอาไว้ค่อนข้างชัดแล้วนะครับในตอนหลังว่ากรรมการชุดนี้ต่อไปเนี้ยจะต้องทำหน้าที่ต่อรองรายการไอ้หมื่นกว่าล้านเนี่ยทุกเรื่องนะครับโดยการอย่างเช่นเราปฏิสัมพันธ์กับองค์การโดยตรงเช่นหนึ่งยาบางตัวเนี่ยเราจะซื้อจาก
โอเค
องค์การเภสัชกรรมเพราะองค์การเภสัชกรรมมีการผลิตเองต่อไปที่สองเนี่ยเรายืมมือองค์การเภสัชกรรมเนี่ยช่วยจัดซื้อจากจากภายนอก
ครับ ครับ
ที่องค์การเภสัชกรรมไม่ได้ผลิตเหมือนเช่น ATK อย่างนี้เป็นต้นเขาก็มอบหน้าที่ให้คณะกรรมการชุดต่อรองผมเนี่ยต่อรองทั้งสองเรื่องรวมถึงต้องต่อรองเรื่องการบริหารจัดการขององค์การเภสัชกรรมด้วย
ครับ โอ้
ในค่าบริหารจัดการที่จะคิดกับเรานะครับอันนี้ก็จ้ริงๆก็เริ่มมีคำสั่งออกมาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนจะเกิดเรื่องนะครับอันนี้ต้องต้องต้องเรียนให้ทราบก่อนตั้งแต่ก่อนจะก่อนเรื่อง
โอ โอเค โอเค โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็กำลังเตรียมคุยกันอยู่แล้ว
โอเค
ว่าต่อไปนี้เช่นค่าแอดมินอะไรต่างๆที่คุณที่คุณเรียกร้องในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นค่าแอดมินเหมาจ่ายอย่างนี้
ครับ
อืม
เป็นต้นนะครับ
ค่าแอดมิน
ค่ะ
ที่เราคุยกัน
ก็คือ ค่าตัวผ่านนั่นแหละ
ใช่ครับ ค่าบริหารจัดการใช่
บริหารจัดการ
ค่าตัวผ่านแล้วถ้าพูดกันแบบจิ๊กโก๋ก็คือค่าตัวผ่านใน
ครับค่าตัวกลาง ค่าตัวกลาง
เออ
เมื่อซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรม
เขาก็ต้องมีค่าดำเนินการ
มาตกลงให้ชัดว่าไอ้ค่าตัวผ่านในค่าค่าบริหารจัดการ
ใช่ครับ
องค์การเภสัชกรรมคุณจะบวกเข้าไปได้เท่าไหร่
ใช่ครับ
อืม
แต่จริงๆวิธีปฏิบัติในช่วงสองปีที่ผ่านมาและและรวมถึง
ใช่ครับ
ไอ ATK ชุดนี้ด้วยก็มีการพูดคุยกันในระดับของคนทำงานสปสชกับองค์การเภสัชกรรมมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะจะจัดซื้ออะไรกันอย่างไรกรอบราคาควรจะเป็นอย่างไรสเปค ในความต้องการของเรามันควรจะออกมาอย่างไรก็มีการพูดคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้
เพียงแต่มันเกิดมาพลิกกันในช่วงหลังเท่านั้นเอง
คุณจงก็คือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาแม้กระทั่งเรื่องการทำ
โอเค
ที อาร์ แจ้งจากสปชไปก็ไม่ได้ทำเลยนะ
โอเค โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
ไม่ได้ทำเลยเป็นสารงานเป็นงานเป็นตัวบุคคล
โอเคโอเค
ก็เพิ่งมาคราวนี้แหละครับว่าเอ๊ะทำไมจะเกิดปัญหาอย่างนั้นขึ้น
โอเค
ว่าพอเราแจ้งไปแล้วเนี่ยทำไมไม่ตรงกับที่เราแจ้ง
โอเค โอเคโอเคโอเค
นะครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปต้องทำเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรกัน
โอเค
ก็เพิ่งเกิดครั้งนี้นะครับ
โอเค
ที่ผ่านมาจะซื้อเจ้าเดียวอะไรบางเจ้านี่ก็ได้เลยก็ไม่เห็นมีปัญหาสักที
โอเคโอเค
อ๋อก็ไม่มีปัญหา
ครับ
โอเคโอเคแล้ว
อืม
ครับ
ก็โดยโดยโดยวิธีปฏิบัตินั้นทางสปสชก็จะ ขยำราคากับซัพพลายเออร์จนได้ที่สักระดับหนึ่งก่อนแล้วก็ส่งเคสส่งสัญญาณไปที่ตัวแทนจัดซื้อก็คือองค์การเภสัชก็ทำกันอย่างนี้มาโดยตลอดแต่คราวนี้อย่างนี้ครับเมื่อวานที่บอกว่ามีการประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนก็คืออนุกรรมการกองทุนสปสชใช่ไหมฮะ
องค์การเภสัช
ใช่ครับอนุกรรมการบริหารจัดการกองทุนก็คือสมัยก่อนเขาเรียกว่าอนุกรรมอนุกรรมการ การเงินการคลัง
โอเค
ก็คือว่าเวลาอย่างเช่นเวลาปกติจะมีกรรมการเช่นว่าอนุกรรมการเรื่องสิทธิประโยชน์อันใหม่ๆเวลาที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาเขาก็จะพิจารณามาก่อนว่าเหมาะสมไหมพอเหมาะสมเสร็จปุ๊บพอเกี่ยวกับการใช้เงินก็ต้องต้องมาเข้าคณะกรรมการชุดนี้
โอเค ครับ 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 ครับ
ว่าจะใช้เงินเท่าไหร่เหมาะสมไหมเห็นด้วยหรือเปล่า
โอเคโอเคครับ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 ประธานในที่ประชุมก็คือคุณหมอจเด็ดเลขาธิการสปสชใช่ไหมฮะ
อย่างที่เป็นต้นครับครับ ไม่ใช่ครับท่านอาจารย์ดวงตาจันโชครับ
อ๋อครับครับแต่ว่า
อืม
ซึ่งซึ่งอดีตท่านเคยทำงานอยู่ที่สำนักงบประมาณ
คุณหมอจเด็ดเข้าเข้าประชุมด้วยนะฮะเมื่อวาน
ต้องเข้าฮะเพราะว่าท่านเป็นกรรมการอยู่ในนั้นด้วยเป็น
โอเคโอเค เมื่อวานคุณหมอเจ
ผมไม่แน่ใจเป็นรองประธานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับครับ
โอเคเอาโฟกัสไปที่หมอเจเด็ดเลยเพราะหมอเจเด็ดไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีไปประชุมกับปลัดกระทรวงนะฮะ คุณหมอเจเด็ด บอกอย่างไรครับ ทวนอีกสักครั้งสิครับ คุณหมอเจเด็ดเล่าให้ฟังอย่างไรบ้างครับ
หลังจากนี้เหรอครับ เฮ้ยในนั้นไม่มีแล้วนะครับก็คือ
หมายถึงในที่ประชุมเมื่อวานมีการแจ้งเรื่องนี้ไหมคะมีการ
ก็ไม่ได้แจ้งนะครับไม่ได้แจ้งว่าว่าเรื่องนี้ว่ายังไงก็ท่านก็เล่าตามขั้นตอนที่พวกเรารับทราบกันเป็นอย่างดีนะครับเพียงแต่ว่ามีรายละเอียดมีรายละเอียดตั้งแต่ต้นเมื่อไหร่อะไรอย่างไรเหมือนในไทม์ไลน์ที่
โอเค โอเค โอเคโอเค
ปรากฏตามสื่อนั่นนะครับครับ
โอเคโอเคคุณหมอเจเด็ดบอกไหมครับว่าสปสชนี่จะ action ต่ออย่างไรหรือว่านิ่งๆ
ก็ตอนนี้ทุกคนก็ต้องรอครับเพราะว่ามันเพิ่งเกิดนะฮะเพิ่งเกิดเมื่อวันที่สิบแปดถูกไหมครับแล้วก็เมื่อวานหลังจากนั้นหนึ่งวัน
อืม โอเค
ก็ต้องรอดูท่าทีก่อนเพราะว่าต่างคนต่างก็ยังไม่ทราบท่าทีกันเลยว่า
โอเค
องค์การขยับอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ